สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยตำบลบ่อกรุนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยวชมสวนสวนเป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะพอดีที่สวนเนี่ยเขาใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะน้ำหมักชีวภาพพวกนี้นะคะเขาจะไม่ได้ใช้เคมีเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้สวนแบบนี้มันก็คือจะหายากแล้วเนอะส่วนใหญ่ที่เราซื้อผักกินตามท้องตลาดก็คือใช้ยาฆ่าแมลงฉีดกันนะคะแต่ปุ๋ยเอ่อแต่ว่า ส่วนนี้นะคะจะใช้น้ำหมักชีวภาพ อ่ะพี่แดงตรงไปแล้วเลี้ยวจอดซ้ายปะ จอดไหนอะ อ๋ออ๋ออ๋อหน้าเข้าไปเอาหน้าเข้าไป อ่าเอาหน้าเข้าจอดตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งอย่าไปขวางทางเขา หน้าเข้าไปนิดเดียว <laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ชมเราได้นั่งรถเฮ้ยรถอะไรวะวัดเขาเรียกรถอะไรวะ รถซาเล้งรถซาเล้งเรานั่งรถซาเล้งแล้วคุณผู้ชมนี่ <laughs> นั่งรถซาเล้งเข้าไร่ว้า อ่าเราจะไปชมไร่กันเรานั่งรถซาเล้งนี่ใครอยากนั่งรถซาเล้งบ้าง <laughs> เอา โอ้ ว้าวโอ้ยางมันอ่อนหนักฉันแน่เลยวัด
โอ้ยยางอ่อน
<laughs> ว้าวได้แล้วก็ถึงแล้ว
อ๋อไม่อ่อนหรอก ไม่อ่อนหรอก
คุณผู้ชมถึงแล้วค่ะถึงไร่แล้วค่ะไร่แบบพอเพียงนะคะคุณผู้ชม โอ้โหตะไคร้แกต้นนี่เป็นเม็ดเลยนี่ ตะไคร้นี่ ต้นเป็นเม็ดเลย มะกอ ที่บ้านฉันต้องซื้อมะกอมาทำส้มตำแล้วนะ ไม่มีมะละกอตอนเนี้ย นี่ ก็เป็น สวนตอนนี้กำลังทำอะไรวะปั๊มน้ำปั๊มน้ำเข้าไร่ เดี๋ยวเราไปดูปั๊มน้ำเข้าไร่ ไหนวะ นี่ค่ะฝรั่ง นี่ค่ะปั๊มน้ำมาแล้วก็มาเป็นสปริงเกอร์ เนี่ยค่ะปั๊มน้ำมาแล้วมาเป็นสปริงเกอร์ รดต้นไม้ค่ะคุณผู้ชม นี่ นี่ เป็นสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ รดต้นไม้ให้น้ำต้นไม้นั่นแหละ นี่ นี่ สปริงเกอร์นี่ค่ะให้น้ำฝรั่งตอนนี้ให้น้ำฝรั่งอยู่นะคะหูฝรั่งฝรั่งพันธุ์อะไรนะวัดกิมจูเหรอ ไปไหนแล้ว หาเจ้าของสวนไม่เจอ นี่อ๋อตอนนี้กำลังให้น้ำฝรั่งอยู่ทุกต้นเลยนะคะจะเป็นสปริงเกอร์ ก็เหมือนเจาะบาดาลไว้นะคะแล้วก็ ใช้เครื่อง ใช้เครื่องปั๊ม ก็เป็นน้ำออกมา อุ้ยขอโทษนะคะคุณผู้ชมโยกไปนิดนึง ตะไคร้นี่กอตะไคร้ ตะไคร้งามมาก นี่ต้นอะไร
เอ๊ะพามาดูกล้วยเล็บมือนางแม่
เฮ้อกล้วยเล็บมือนางหวีละสี่สิบบาทนะตลาดอะ
ฮะ
หวีละสี่อุ้ยหวีละสี่สิบบาทนะตลาดนะ นี่นี่อะไรเล็บมือนางเหรอ
เล็บมือนาง
นี่เล็บมือนาง
เอามาถ่ายทางนี้ดิ ทางนี้มันจะวิ่งใหญ่
นี่โอ้โห นี่ต้องมาเทียบกับเล็บมือนางที่บ้านฉันนะ
อ๋อ
มีสามหวี
จะเป็นแต่ละเครือเครือมันก็ใหญ่
อ๋อเอาไอ้นั้นห่อไว้
ใช่นั่นนะห่อ
นี่นี่แล้วคราวนี้เสร็จแล้วเราจะนี่เราต้องให้ปุ๋ยไหมกล้วยเนี่ยไม่ต้อง
ไม่ไม่ได้ให้
กล้วยนี่ไม่ได้ให้เลย
ไม่ได้ให้ให้แต่น้ำ
แต่ว่าฝรั่งนี่ต้องให้ไอ้ปุ๋ยชีวภาพอะนะ
ให้ ชีวภาพใช่
อ๋อที่นี่นะ
ให้อินทรีย์อินทรีย์
นี่ปุ๋ยอยู่ใต้ต้น ฝรั่งแบบเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ขี้วัวใช่ปะ
ฮะ
มันไม่ใช่ขี้วัวขี้วัวปะ
มันก็ขี้วัวด้วย
ขี้อ๋อผสมกัน
มากด้วย ขี้ไก่ด้วย
อืม ขี้วัวขี้ไก่เหรอ
อืมใช่
แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพที่หมักไว้ อืม
ก็เป็นประเภทนี้
นี่ต้นกลอยนี่มาเก็บภาพไปนี่เนี่ย
อะไรอะ
ต้นกลอย
กลอย
อ่า
ไม่รู้จัก
เนี่ยต้น
ไก่ที่นั่นเขาเหนียวไง
เออรู้จักกลอยไหน
อ่าอันแต่ต้นต้นจริงๆมันเป็นอย่างนี้
ไหนวะ
เนี่ยไม่มีใครรู้จัก
ไหนอะ
เนี่ยใบมันเป็นกระเถาเนี่ย
นี่นี่นี่อันนั้นลำไยนี่นี่นี่
อ๋อ
เป็นกระเถาอะ
อ๋อกระเถามันอยู่ข้างล่างนี่
อ่าแล้วหัวมันอยู่ใต้ดิน
ของอยู่ใต้ดิน
ไม่เคยมีใครเห็นนะต้นกลอยอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่คือต้นกลอยกลอยที่เอามานึ่งข้าวเหนียวเอ้ยนึ่งแล้วก็กินใส่กับข้าวเหนียวใช่ไหมอ่าอันนี้คือต้นมันก็เป็นกระเถากระเถาแต่ว่ากระเถานี้มันไปพันกับต้นลำไยใช่ไหม
ใช่ข้าวเหนียวกลอยอ่ะ อ่า ใช่อ่า
นี่นี่ใบมันจะเป็นแบบนี้
ดูใบมันใบมันเป็นอย่างนี้
ใบมันเป็นแบบนี้อันนี้ต้นต้นกลอยนะคะคุณผู้ชมไอ้ที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ คิดว่าบางคนหลายท่านก็รู้จักแต่บางคนก็ไม่ไม่น่าจะรู้จักแน่ๆ
ข้าวเหนียวกลอย
อ่าข้าวเหนียวกลอยที่เอาไปนึ่งแล้วแล้วมันก็ผสมกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวกินกัน ยอดอ่อน ดูยอดอ่อนน่ะ
นี่ไงยอดอ่อน
เออยอดอ่อนเป็นอย่างนี้ คนในเมืองไม่รู้จักหรอก
อันนี้จะเป็นอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราต้องใส่ถุงไว้เอ้ยเราต้องใส่ขวดไว้ใช่ไหม
ใช่ต้องใส่ขวดตากแดดไงเนี่ย
ต้อง ใส่ขวดแล้วก็ตากแดดอ๋อกี่วันถึงจะใช้ได้
ใช่ โอ้
หมักไว้
กี่วันละก็ยังแดงอย่างเงี้ย
ต้องให้แดงๆแบบนี้แต่ถ้าแรกๆเวลาใส่ขวดแล้วมันจะสีอะไร
ใช่ สีขาวๆ
อ๋อสีขาวๆต้องมาตากแดดแล้วมันจะเป็นสีแดงอย่างเงี้ยใช้ได้แล้ว
คุณ
แล้วเราต้องไปผสมน้ำไหม
ก็ต้มน้ำ
ต้องเอาไปผสมน้ำ
รถลากเดินดีเนี่ย มันจะทำให้รากก็เดินดี
จะทำให้รากเดินดีนะคะอันนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหรอ
ใช่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็น ชีวภาพล้วนๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลยใช่ไหมวัด
ไม่ใช่เคมี
เออไม่ใช่ไม่ใช้เคมีใช้แต่อินทรีย์
อันนี้จะมีกอยมีหางไหล
เฮ้ยวัดน้ำหมักชีวภาพ อันนี้มีอะไรนะมีกอย
มีกอย มีหางไหล
ห่างไหลคืออะไร
ไหลไงไหลหางไหลอะเวลา
ไหลบัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นเป็นเป็นไม้เป็นเป็นรากมันนะก็มามาหั่นใส่ใช่ไหมหางไหลอะเวลาไปโยนน้ำอะปลามันจะเมา
อ๋อ อืมอืม อืม อ๋อ
ที่เขาเฮ้ยแต่พี่กฎหมายนะเวลาไป
เหรอ
โยนใส่แม่น้ำนะปลาขึ้นเต็มเลย
วาย มันเอามาจากไงวะ
แล้วก็จะมีพริก
พริกพริกพริกกินเนี่ยนะ
มีพริก ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม เอาไม่ไม่ใช่ตะไคร้กินต้มยำนะ
ไม่ไม่ไม่ตะไคร้หอมตะไคร้ที่ไล่ยุงอะ
อืม อืม
แล้วก็ อะไรวะ มี อี เอ็ม มีกากน้ำตาล
อีเอ็ม กากน้ำตาล
อ่า
หมักไว้นานไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ หมักไปใช้ไปเลยนี่หมักนี่สองปีแล้วมั้งเนี่ย
สองปีอืม
ใช่ ถ้าอันอันอันนี้ไม่อยากเปิดแต่อันนี้เหม็นมากอันนี้
อันนี้เหม็นมาก
อันนี้ขี้ปลา
อัน ขี้ปลา
พวกเศษปลา
อ๋อเหรอเฮ้ยขี้ปลาก็ทำไอ้นี่ได้เหรอ เหรอ บ้านมีมันห้านาทีนะแกมาปลูกบ้างป่ะ ฮะ วัด
ฮะ
มันห้านาทีมาปลูกบ้างป่ะ
ใช่
ปลูกยัง
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
แล้วปลูกสีอะไรเนี่ย มันมีสีเหลืองกับสีขาว
สี มันสีเหลือง
สีขาวแกมีไหม
ไม่มี
เฮ้ยไปเอาสีขาวที่บ้าน ที่บ้านจะมีสองสีนะสีขาวกับสีเหลือง
เหรอ อันนี้เป็นสีเหลืองเหลืองแล้วเวลานึ่งอะมันจะเหลืองเหลืองเป็นสีเหลืองเลย
เออใช่ ใช่แกก็ไปเอาสีขาวมาปลูกด้วยดิ
แล้วก็นู่นสีอยู่นู่น
มันมีสีขาวกับสีเหลือง
อ๋ออะไรเหลือง
เนี่ยเป็นท่อนๆเนี่ยแกตัดทิ้งเหรอ
นี่ตับเอาจากต้นฝรั่งไง
แล้วแกไม่ไปปลูกใหม่อ่ะ
เดี๋ยวจะไปปลูกร่องโน้นยังทางยังเอาออกไม่เสร็จ
อ๋อ เออถ้าเกิดแกจะเอาสีขาวอ่ะก็ไปเอาที่บ้านดิ ที่บ้านจะมีสองสี เออนั่นแหละสีเหลืองแกไปซื้อมาเหรอ
เฮ้อ
ขอเข้ามา
มาได้ตรงโน้นมานี่มา
อ๋อ
พวกทำทำพวกอย่างนี้ไงพวก
เฮ้ยเนี่ยขุดหัวขายได้แล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่อะ เขาก็ตั้งให้ขุดไปก็ยังไม่ได้ขุดไง
เนี่ยสีเหลืองอืมบ้านฉันมีสีขาวใครจะเอาสีขาวมาปลูกมั่งป่ะ นี่คุณผู้ชมดูมะละกอ แหวกให้ดู <laughs> จะเอามะละกอต้องนั่งคันคานเข้าไปเด็ดลูกเลยเนี่ยค่ะ
มันจะตัดต้นเตี้ย
สูงจากเม็ดมาไอ้สูงจากพื้นมาประมาณ
ห้าสิบเซนได้มั้ง
เออหกสิบประมาณหกสิบเซน ประมาณหกสิบถึงห้าสิบหกสิบเซนเอง นี่เป็นมะเขือพวง
มันขึ้นเอง
มะเขือพวง <laughs> มะละกอเตี้ยมาก มะเขือนี่เริ่มเริ่มเริ่มลูกจะวาย
โอ้ยสองปีแล้ว
สองปีเลย
โอ้
โอ้ยมะเขือนี่สองปีแล้วแต่ก็ยังมีลูกอยู่นะ เนี่ยดูสิ
ปีแล้ว
เนี่ยลูกก็ยังมีอยู่เลย เสียดายเนอะนี่อย่างนี้ไม่เก็บแล้วใช่ไหม
นะ
ไม่เก็บ
เก็บให้มันเหลืองๆเอาเอามาขึ้นเหลืองไปขาย
ก็เอาเม็ด อ๋อปล่อยให้มันเหลืองแล้วก็เก็บลูกเหลืองไปขาย อ๋อสีขาวเนี่ยพอนานๆเข้ามันก็จะเป็นสีเหลือง นี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนานเข้ามันก็จะเป็นสีเหลืองเก็บเป็นเป็นมะเขือเหลืองไปขายค่ะคุณผู้ชม หูย นี่ก็ทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว <laughs> มันทำคนเดียวไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่ลูกมันไม่ตรงต้องเริ่มที่แล้วลูกที่แล้วลูกแบบโอ้โห
เออใช่ถ้ารุ่นแรกๆมันก็ลูกดีหน่อยมันเรื่องปกติ
ลูกที่แล้วนี่แบบ
มันเป็นเรื่องปกติ นี่แล้วแกก็เอาเก็บลูกไปขายเลย
อ่า
เออ ให้แม่ค้าส้มตำเนี่ยลูกมะละกอเนี่ยเก็บไปขายให้แม่ค้าส้มตำ นี่หญ้ามันก็ไม่ไม่มีเองใช่ไหม
ช้า
ถากใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มีมันมีช้า
โอ้โหวัดน้ำมันนองมาแล้วนี่ยังไม่พอเลย
นะ
น้ำเนี่ย
เฮ้ยปล่อยมันเดี๋ยวมันก็แห้งแป๊บเดียว
อืมใช่แต่เดี๋ยวมันก็แห้ง เพราะอากาศมันร้อนขนาดนี้ นี่ฝรั่งอะไรกิมจู
อยู่
กิมจูนะคะคุณผู้ชมฝรั่งกิมจูหลายต้นอยู่โหทำรายได้ให้เจ้าของสวนเขาหลายตังค์แล้วเนี่ยฝรั่งเนี่ย อันนั้นอะไรอะ
อันนี้
อ๋อมันมันที่บ้านก็มีมามันไอเนี่ย เขาเรียกมันอะไรไม่รู้ มันม่วงเหรอเออที่บ้านก็มีเนี่ย นี่มันเกาะต้นมะละกอ <laughs> เกาะต้นมะละกอสมิธเลย มันม่วง
แต่ถ้า ถ้าคราวที่แล้วเป็นไงบ้าง มาล้างมันก็เรียกกันเท่าไหร่แล้วก็มันเรียกมันก็ไปแล้ว มันงามมากเลย
ร้านนู้นของใคร
ฮะ ผมหมดเลย
โอ้ อันนี้ด้วย
ปลูกแล้วนะ ฮะ
<laughs> อันนี้ด้วยเนี่ยนะ
หมดเนี่ยเต็ม
แล้วแล้วที่เดินเดินสายอันนั้นนั่นปลูกอะไรอะ
จะมีแตงกวา มะระขี้นก
อ๋อโอ้โห
มีถั่วพู
โอ้โห
มีบวบเปียม แล้วก็มีบวบงู
โอ้ออกกล้องไหม
อ่ะ
ออกกล้องไหม
อ่ะ
เอาออกกล้องได้ไหม
เออ
<laughs> เจ้าของสวนไม่ยอมออกกล้อง <laughs> เจ้าของสวนไม่ยอมออกกล้องก็คือยกล่องไว้ บวบงู อะไรนะ แตงกวา นี่ยกล่อง เตรียมอีกแล้วนะคะเตรียมจะปลูกโอ้โหพื้นที่ไม่ใช่น้อยเลยนะนะคะเนี่ยดูแลคนเดียวค่ะ ดูแลคนเดียว โอ้สุดยอดสุดยอด พอเก็บผลผลิตที่เราปลูกได้ ก็จะเอาไปขายนะคะนี่รถซาเล้งที่ที่เจ้าของสวนจะนำไปขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ มันก็ก็คนก็ซื้อดีนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีไง นะใช้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเงี้ย ดี คือปลูกกันเองชาวบ้านอย่างเงี้ย ดีไม่ไม่ไม่เหมือนกับเอ่อในตลาดอะในตลาดเขาอย่างว่าแหละเนาะ เขาก็ต้องใช้เป็นเรื่องปกติ
ได้ครับอ่าก็จะโรยโรยโรยมาเอาขี้ไก่โรยอะปกติขี้ไก่เขาก็เอาไปทาก้อนนะโรยทับพื้นมากก้อนเงี้ยนี่ทำไปในตัวเลยใบไม้ก็เอาพุ่ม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 ใส่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยเลย
อ๋อเหมือนว่าเราหมักมันไว้ใต้ต้นอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราจะใช้เราก็มาตักเอาไปใช้
อ่าหมักไปในตัวเลยใช่ เอาไปใช้ที่อื่นก็ได้หรือเอาปล่อยอย่างนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับ
ก็คือมันมีขี้วัวขี้ไก่มีแกบ
เออที่แก้ไม่เป็นอย่างนี้เลย
แล้วก็มีอะไรมั่งอีก
ก็ไม่มีอะไร
ขี้ ขี้วัวขี้ไก่แล้วก็แกบแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่
แล้วบางทีก็เอาจุลินทรีย์จากพวกอะลดมันมั่ง
อ๋อจุลจุลินทรีย์เอามาลดบ้าง
จากพวก จากพวก
จุลินทรีย์อะไรนะ
จากพวก
จาปวก
จาวพวก
จาวปวก มันคืออะไรวะ
ก็อาจารย์พวกนี้ไงทำจุลินทรีย์ไง
อ๋อเหรอเอออ๋อมันเป็นชื่อพันธุ์มันมันชื่อชื่อของชื่อของจุลินทรีย์
ให้ย่อยอ่ามันย่อย อืม
อ๋อ ไว้ไม่รู้เรื่อง <laughs> อ๋อนี่ที่อยู่ใต้ต้นเนี่ยเอาไปใช้ได้ ก็ไปใส่ปุ๋ยตามต้นไม้คือเราหมักไว้ นี่อะไรวะ ชมพู่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไหนเอาเรา
เอามาดิเอามาดิไม่ดูโทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
ไม่จะไปดูทำไมอ่ะไม่ไปดูของจริง
มันไม่มีลูก
อยากให้มันมีก่อนสิแล้วค่อยมา
<laughs> เออแล้วมันจะมีลูกช่วงไหนวะ
ฮะ
มันจะมีลูกช่วงไหนอะ
มกรากุมภา
โอ้อีกหลายเดือนเลย เออเออโอ้โหไม่รู้มีชมพู่เนี่ยโหของโปรดเลย
เออ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเด็ดฝรั่งสดๆจากต้น นี่ต้องห่อไว้ลูกแค่ไหนอะถึงได้ห่อ ลูกประมาณไหนวัด อันนี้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 นี่ดูอันนี้อันนี้อันนี้เล็กไปหรือใหญ่ไปที่จะห่อ ฮะ
เล็กไปเล็กไม่เป็นไร
เล็กไปเลยเนี่ยถ้าเราจะห่อต้องให้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ได้
ที่บ้านฉันไม่เห็นได้กินดีเลยว่าหนอนเจาะหมดเลย <laughs> ไม่ห่อ นี่หูยข้างบนนู้นก็มีข้างบนนู้นยังไม่ได้ห่อเลย
ใช่ก็ยังไม่ได้ห่อ คือถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็จะออกของมันเรื่อยๆเรื่อยๆ
แกก็ขุกอยู่ในทั้งวันเนี่ยนะ นี่
ลูกมันไม่สวยแต่กินอร่อย
หุยไม่ต้องลูกสวยตลาดเขาก็ลูกไม่สวย
ไม่ไม่ได้ฉีดยาไง
เออมันก็ต้องนั่นงี้แหละโอ้โห
ไม่ได้เคมี
แต่ว่า น่ากินมากเลยคุณผู้ชม
อาแก
สีเนี่ย นะ
แต่เพิ่งท่าดีฉันจะล้างให้แกกัดเนี่ยมันดังกรอบเลยนะ
นี่ ไม่ต้องล้าง
เอา
เดี๋ยว
มันเพีย
มันเพี้ยตูดมันไงเช็ดเช็ด
อ๋อ
เช็ดก่อน
อ๋อน้ำบาดาลไม่เป็นไรแล้ว
เออ เช็ดแล้ว <laughs> คุณผู้ชมนี่ได้ฝรั่งมาแล้วเราจะกินเลยสดๆเลย อือ อืม หวาน หวานมากเลย อือหือ สดๆจากไร่ สดๆจากไร่เลยคุณผู้ชม อือหือ อืมอร่อยอ่ะ อืม อร่อยมากเลย อืม อืม หวานจริงคุณผู้ชมไม่ได้แกล้งชมนะ ไม่ได้แกล้งชมไม่ได้อวยเลยนะ อืม อร่อยอ่ะ อืม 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 สด สดจริง อืม หวาน หวานมากเลยว่ะอร่อยอ่ะ อือหือ ยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย
หมด หมดทำไปมันกัด
พันไฟ โอ้โหอะไรมาพันไฟร้าย
เนี่ยทางนั้นนั่นเนี่ยเมื่อกี้ก็โดนป๊อป